สวัสดีครับ จากร้าน Varith Audio and Access นะครับ คันที่เห็นเป็นBENZ W213 เอ้ยพูดผิด W212 นะครับ ปีระหว่าง 10 ถึง 12 นะครับ คันนี้ได้เปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับ ก็แล้วก็ทำการเปลี่ยนเฟรมตัวนี้เป็นปีของ 13 14 นะครับ นี่คือเฟรมในรูปแบบเก่าของมัน ก็อัพให้มันดูใหม่ขึ้นนิดนึง อันนี้เราจะไม่พูดเรื่อง Android นะครับ ผมจะไปในเรื่องของ คันนี้ได้ coding Bluetooth Music เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธอยู่นะครับ ก็คือโดยปกติแล้วในส่วนของเนี่ยครับผมจะเห็นอยู่ ในส่วนปกติแล้วใน Audio ที่เป็นลักษณะ Audio 20 ที่เขาเรียกกันเนี่ย ก็จะไม่สามารถ Bluetooth Music ได้นะครับ จะเป็นเพียงแค่การบลูทูธลักษณะการ speaker คุยโทรศัพท์เท่านั้น แล้วก็ step ที่ 2ได้ coding ระบบแอร์วนนะครับทำการปิดระบบนะครับ ก็คือไม่ให้กลิ่นเข้ามาในรถ ก็คันนี้ได้ทำการ coding ไปทั้ง 2 รูปแบบนะครับ พอดีพี่เขาเปิดเพลง เจ้าของรถเขาอยู่ข้างนอก เนี่ยครับ เปลี่ยนเพลง ขึ้นสตรีมมิ่ง บู BT Audio นี่เปลี่ยนเพลง ก็เป็น Bluetooth Music เรียบร้อยครับ ครับ ก็ฝากผลงานด้วยนะครับ กับร้าน Varith Audio and Access นะครับ อยู่ถนนนวมินทร์เบอร์ติดต่อ 0823434332 ครับ